ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับชั้นป .2 นะครับ พบกันอีกครั้งวันนี้วันจันทร์ที่ 19 กรกฎาคม 2564 นะครับวันนี้ก็จะมาเรียนหน้าที่71 หน้าเดียวนะครับการบ้านมี 5 ข้อวันนี้แน่นอนนะครับ เรายังอยู่ในเลขการลบ 3 จำนวนนะครับโดยการกระจายหรือการยืมนะครับ วันนี้จะมา แจ้งให้นักเรียนทราบว่าการลบเนี่ย ตามที่ครูแจ้งไปว่าสมมติว่าเลขให้มา 3จำนวนเนี่ยมี 1จำนวน 2จำนวนแล้วก็ 3จำนวนแบบนี้ลบกันนะครับต้องหาเอา2จำนวนเนี่ยมาลบกันก่อนนะครับแล้วถึงได้คำตอบเอาคำตอบมาลบอีกจำนวนหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าตั้งลบ 3จำนวนพร้อมกันเลยนะครับ วันนี้มาพูดถึงการ จำนวนที่2กับ3เนี่ยสลับกันได้นะครับจำนวนแรกเนี่ยเขาให้มาเลขหลักพันเนี่ยจำนวนที่1เนี่ยนักเรียนตั้งเลยเห็นไหม เขาตั้งเลย 1,000 นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นหน้าก่อนหน้านี้คือเราจะต้องเอา276มาตั้งลบก่อนนะได้คำตอบมาถึงจะมาลบกับ400ถูกไหมครับ แต่วันนี้เขาจะเอา จำนวนที่1เนี่ยตั้งนะครับ 1,000 เนี่ยตั้งแล้วก็เอาจำนวนที่3เนี่ยมาลบก่อนก็คือ400ได้คำตอบเท่าไหร่ถึงจะเอาคำตอบเนี่ยมาลบกับจำนวนที่2ก็คือ276อีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูวิธีการทำนะครับ1,000 ตั้งนะครับ400ก็คือจำนวนที่3ตั้ง ตั้งลบนะครับ0ลบ0ได้0 0ลบ0ได้0 0ลบ4ไม่ได้ไปยืม1มา1เหลือ0นะครับ0กลายเป็น10 10ลบ4เหลือ6เพราะฉะนั้นเหลือคำตอบ600นะครับ600ก็เอามาลบกับจำนวนที่2ก็คือ276นะครับ276นะครับก็ ลบกันเลยนะครับ0ลบ6ไม่ได้ไปยืม0ตัวหน้าส่วนตัวหน้าไม่มี ก็ต้องไปยืม0ตัวหน้าโทษทีครับไปยืม6ตัวหน้านะ6ก็จะเหลือ5 5ให้0ตัวกลางยืมมา1ก็กลายเป็น10 10ต้องให้0ตัวหลังยืมก็จะเหลือ9 0ตัวหลังจะกลายเป็น10นะครับ10ลบ6จะได้4ตามนี้เลยนะครับ0ตัวกลางเมื่อกี้ยืมกันแล้วได้9นะครับเหลือ9 9ลบ7เหลือ2นะครับแล้วตัวหน้า6ให้ยืมไปแล้วเหลือ5 5ลบ2เหลือ3ข้อฉะนั้นข้อนี้ตอบ324นะครับ วิธีการสลับที่ของการ ลบนะครับแต่ตัวตั้งตัวแรกเนี่ย จะต้องตั้งตัวแรกนะแถวแรกสุดนะครับแล้วก็มาลบด้วยจำนวน3ได้คำตอบเท่าไหร่ ถึงจะมาลบด้วยจำนวนที่2อีกครั้งหนึ่ง นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ 5 ข้อนะครับการบ้านโอเคครับสวัสดีครับ